สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อน กับน้องเงินอีกแล้วนะคะ สำหรับ ลาวพัฒนานะคะ รอบของวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาก็ เลขเด่นที่ม่อนให้นะคะ ก็ จะเข้า มีบน แล้วก็ เนาะ ก็จะเข้าทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ แต่ม่อนจำไม่ได้แล้วว่า คือเลขอะไรบ้าง คือ ม่อนเป็นคนนี้ถ้าคิดแล้วก็คือจบเลย คือจะจำไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูของ วันที่สองนี้เนาะ ซึ่งตรงกับ เลขไทยวันนี้ ลาวจะออกอะไรเนาะ ลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา อืม เด่น เด่นงวดนี้นะคะ อ่า มันชอบเก้า กับแปดเนาะก็จะเป็น เก้าห้า เก้าหก เก้าหนึ่ง แปดห้า แปดสอง หกสามนะคะก็ สามเจ็ด เจ็ดห้า ห้า หก ส่วนเบิ้ลวันนี้นะคะเบิ้ลวันนี้ม่อนจะขอติดไว้ที่ สามสามและแปดแปดเนาะ โอเคค่ะสำหรับลาวพัฒนารอบของวันที่สองนะคะก็ประมาณนี้เนาะอันนี้คือแนวทางนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะก็ลองดูนะคะว่าเลขที่ม่อนคำนวณมากับเลขที่ ในใจของเพื่อนๆเนี่ยมีอันไหนที่ตรงกันบ้างนะคะถ้าวันนี้มันผิดพลาดยังไงนะคะม่อนก็ต้องอขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ สำหรับก่อนจากกันนะคะใครที่เข้ามานะคะม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ม่อนทำ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ